แล้วตอนเนี้ยผมถามพี่ว่าพอตอนที่มันเป็นผลถูกไหมครับ
ครับ
เป็นผลละมันติดมาตั้งแต่ไข่ไก่กว่าๆเนี่ย แล้วตอนเนี้ยพี่ที่เห็นว่า100 กว่าลูกก็
ค่ะ
ครับ
มีอายุ30 ปีเนี่ย
ครับ
พี่คิดว่าผลของมันเนี่ยมันได้ขนาดไหมมันน้ำหนักเป็นยังไงพี่ช่วยอธิบายผมหน่อย
คือเมื่อวานนี้ผมตัดไป700โลผมมีตกไซส์20โลกับเบอร์ C 23โล
อัตราส่วน
เฉพาะรุ่นแรกนะฮะ
รุ่นแรกนะครับ
ครับรุ่นแรกแค่นั้นจริง
นี่ 700 โลนะ
ไม่ ค่ะ
ครับ
โลเท่าไหร่ครับ
130ครับ
130
ครับ
ได้ราคาอยู่
ได้ราคาแล้วคนที่เขามาตัดเขาชื่นชมผล
ก็
ของเราไง
เขาบอกว่าได้ทุกลูกฮะเขาบอก AB ได้ทุกลูกอ่ะ
โอ้ย
ค่ะ
จริงฮะจริง
ตกไซส์ไม่ต้องหา
เหรอ
ค่ะน้อยมาก
แล้ววิธีการตอนที่มันเป็นผลพี่ก็ยังใช้สูตร
นี่ฮะตัวเดิม
2 2 2 2เนี่ยนะ
ครับ ครับ
2 ขวด2 ซอง
ไม่1 1
1 1
ครับ
ค่ะใช้แค่นี้
แปลว่าไอตอนนั้นสะสมมาเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะใช้มาตลอด
ครับ ใช่
ใช้ตลอดอ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกว่าเลี้ยงไประหว่างมีผลก็ 1 1
คือ ให้น้อยแต่ให้บ่อยไงคะ
ใช่ ฮะ
โอ้โห
ผม7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ยครับเนี่ยมาห่างช่วงเนี้ยห่างแล้วเพราะมันลูกมัน
ได้
สมบูรณ์เต็มที่แล้วกลัวภูจะแตกไม่ใช่อะไร
อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามันสมบูรณ์
ครับ
เดี๋ยวจะเกินเหตุไป
700 โลมีภูแตกลูกเดียวฮะ
ท่านที่เคารพครับ กลับมาท่านคิดดูนะครับ700 กิโลรุ่นแรกนี่ยังเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เหลืออยู่เนี่ย
ก็เหลือประมาณ 90% นะ
90% เพิ่งตัดไป 10% เองครับ 10% ก็700 กิโลกรัมนะครับที่มันไม่เข้าตากรรมการก็แค่20 โลแล้วก็700 กิโลเนี่ยภูแตกลูกเดียว <laughs> ก็จะประคุณเอ้ยแทบจะเรียกว่า
นี่ฮะ
ไม่มีอะไรเสียหายเลยื่
เม อวานให้น้องน้ำฝนไปครับภูแตก
ค่ะ
ภูแตก
ให้หนูไปแล้วลูกหนึ่ง
ครับ <laughs>
ถามจริงๆภูแตกรสชาติเป็นไงครับ
ยังไม่ได้ทานค่ะยังอยู่ที่บ้านอยู่
ยังไม่สุก
เก็บไว้ก่อน
ค่ะวางไว้ก่อน
ครับ
รอให้มันปิงมันหลุดเลยนะครับให้มันสุกเต็มที่เลย
ค่ะ